สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri ดอท คอม สแลช ช็อป ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงจะใช้เป็นอินโดซิลนะคะ ขนาด สองจุดสองศูนย์ มิลนะคะ หรือว่าเทียบเท่าสี่พลายนะคะ แล้วก็จะเป็นเข็มนะคะ ขนาด สาม มิล ต่อมานะคะ จะเป็นกรรไกรค่ะ กรรไกรแบบนี้ ที่คั่นลายนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันเลยนะคะกล่องนี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบมีพื้นที่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใส่ก็ได้ พอดีของหนิงอะบางทีเอาไว้แล้วหมาแมวนะคะ ชอบเอาไปเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเก็บใส่กล่องไว้เวลาถัก เพราะว่าจะยกไปถักข้างนอกอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เราจะเริ่มนะคะด้วยการร้อยไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ ทีนี้หนิงจะบิดให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน พาดเข็มนะคะจิ้มลงไปในห่วง เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รวบสองห่วง ดึงให้แน่นนะคะ อันนี้นับเป็นโซ่หนึ่งเนาะ แล้วก็ถักโซ่มีอีกสองหลักนะคะ ใช้ที่คั่นลายนะ คั่นลายไว้ ต่อมาค่ะ ถักโซ่อีกหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไป อย่างนี้นะคะ ต่อมา โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ อันนี้นะคะ ถักทั้งหมด สิบสอง หลัก ก็คือนับรวมตัวโซ่แรก โซ่สามครั้งแรกด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วนะ ทุกอันเราก็จะถักโซ่หนึ่งขั้นลายไว้ด้วยนะคะ โซ่หนึ่ง ขั้นลาย โซ่หนึ่งขั้นลาย โซ่หนึ่ง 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 ขั้นลายนะคะ ขออนุญาตนับนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ โซ่หนึ่งไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ เราจะจับอย่างนี้ แล้วก็ ดึง ดึงปลายไหมเข้ามาหาตัวนะคะ แล้วก็จะ รอหอ จบงานนะคะ แบบนี้ แถวต่อมาค่ะ ถักโซ่หนึ่ง สอง สามนะคะ ขั้นลายไว้ แล้วก็โซ่อีกหนึ่งหลักค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงในช่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่อง ช่องโซ่นะคะ นี่ค่ะ ช่องโซ่นี้เลย ที่อยู่ระหว่างโซ่กับพอหนึ่งคอเมื่อกี้นะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าหนึ่งชุดเนาะ ต่อมาค่ะ จิ้มลงไปในหลักถัดไปนะคะ ถักพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ชุดที่สอง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ชุดที่สาม ชุดที่สี่ ชุดที่ห้า ชุดที่หก ชุดที่เจ็ด ชุดที่แปด ชุดที่เก้า ชุดที่สิบ ชุดที่ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง ชุดสุดท้ายชุดที่สิบสองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการนะคะรอหอ ลงตรงที่เราคั่นลายไว้นะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะ แถวต่อมาให้เราขึ้นต้นโซ่หนึ่งก่อน คั่นลายไว้ที่โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการถักคอทอนะคะ ลงในช่องนี้นะคะ ช่องที่เราเป็นช่องโซ่นะคะ ช่องโซ่หนึ่ง ของแถวล่าง คอทอไปนะคะ ถักโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เว้น เว้นหนึ่งหลัก อันนี้นะ เราเว้นหลักนี้นะคะ แล้วก็มาถักคอทอลงในหลักถัดไป มันจะได้ทั้งหมด อ่า โค้งโซ่ห่วงโซ่แบบนี้นะคะ สิบสองชุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นหนึ่งนะคะ ถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็คอทอถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นหนึ่งหลักนะคะ คอทอในหลักถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นนะคะ แล้วก็คอทอหลักถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอทอนะคะ ทีนี้นะคะก็ถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะ อันสุดท้ายเนี่ยถักโซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ จิ้มลงตรง โซ่หนึ่งนะคะ ที่เรา ถักไปเมื่อกี้นะ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งที่เราคั่นลายไว้ใช่ไหมคะ ถักขึ้นมาเลยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเท่ากับห่วงสุดท้ายห่วงที่สิบสองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่หนึ่ง สอง สามนะคะ คั่นลายไว้ ที่หนิงคั่นลายไว้เพราะว่ามือใหม่นะคะ จะได้รู้ว่าจะจบงานตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โซ่หนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ทำการถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงในช่องโซ่ ช่องนี้เลย พอหนึ่งคอลงไป ตามด้วยนะคะ โซ่ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เสร็จแล้ว ห่วง ห่วงโซ่นะคะ ข้างล่าง ถักพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งลงในช่องเดียวกัน ขั้นด้วยนะ ขั้นด้วยการถักโซ่ห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันนะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ โซ่ห้า พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ เราถักแบบนี้นะคะ ไปจนเต็มเลยนะคะ ไปจนจบงาน ก็คือมันจะมีทั้งหมด สิบสอง ชุดนะคะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ ทีนี้นะคะ พอมาถึงอันสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้ถักเพลิน ถักโซ่ เอาใหม่เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะถักเป็นโซ่สองหลักนะคะ แล้วก็พันนะคะ จิ้มมา เอ่อ จิ้มมาตรงที่เราคั่นลายไว้ตรงโซ่หลักที่สาม เพื่อถักพอหนึ่งคอนะคะ เป็นการจบแถวนะคะ งานที่ได้มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเลยเราก็จะถักนะคะ เป็น เอ่อ พอหนึ่งคอนะคะ สามครั้งลงในช่องนะคะ ช่องโซ่อันนี้นะ เนี่ยที่เป็นเหมือนตัว วี ตรงนี้นะคะ พันนะคะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ถักพอหนึ่งคอ คั่นลายไว้ตรงพอหนึ่งคออันนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หนึ่งครั้งแล้วนะคะ สอง สามครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสามครั้งนะคะ ลงในช่องเดียวกันนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการลอหอนะคะ ตรง โซ่อันถัดมานะคะ เนี่ยที่เป็นโซ่ห้าขั้นไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราถักไว้ข้างล่าง ลอหอคือเกี่ยวเข้ามาอย่างนี้เลย ต่อมาค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสามครั้งลงในชุดเดียวกันเลยนะคะ พอเจอช่องโซ่นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำการรอหอเหมือนเดิม ต่อมาค่ะ พอหนึ่งคอ สามครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสามครั้ง รอหอตรงโซ่ห้าข้างล่าง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ในช่องถัดไปเนี่ย พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสามครั้ง รอหอ พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอสามครั้ง รอหอนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะ เราก็จะถักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหนิงอาจจะถักไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพทเทิร์นมันซ้ำกันแล้วนะคะ ในตลอดทั้งแถวนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ จะจบงานนะคะในแถวนี้ ด้วยการที่เราจะรอห่อนะคะลงบน เอ่อตัวที่เป็น นี่นะคะ ข้างล่างนี้นะคะ ที่เป็นพอพอหนึ่งคอของอันล่างเลยนะคะ รอห่อไปเลยอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะแถวต่อมานะคะเราจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่สาม คั่นลายไว้ที่โซ่สามนะ ต่อมานะคะเราจะถักนะคะพอหนึ่งคอสี่ครั้งนะคะลงในช่องโซ่นี้นะมันจะต่อกันไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตามด้วยโซ่สองนะคะแล้วก็พอหนึ่งคออีกสี่ครั้งลงในช่องเดียวกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ทีนี้นะคะเอ่อ ระหว่างกลางตรงนี้นะคะเราก็พันนะคะพอหนึ่งคอนะจิ้มมาตรงที่เราถักรอหอข้างล่างนะคะหนึ่งเนี่ยจะใช้วิธีการจิ้มแล้วก็เกี่ยวอย่างนี้นะคะจิ้มลงไปเลยแล้วก็ ถักพอหนึ่งคอนะคะคั่นกลางไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมาชุดต่อมานะคะอันนี้ก็ในช่องว่างนะคะถักพอหนึ่งคอนะคะสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง แล้วก็ พอหนึ่งคอสี่ ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ตามด้วยอพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะลงตรง ข้างล่างนะคะหลักข้างล่างที่เป็นรอหอ เนี่ยค่ะ งานก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะหนิงจะมีอันที่ถักเสร็จให้ดูนะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการเพิ่มมูลค่างานด้วยการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ สลับสีนะคะ เพื่อนๆจะถักสลับสีก็ได้นะคะหรือว่าจะถักเป็นสีเดียวแบบนี้ก็ได้นะ นี่นะคะตรงนี้ก็ถักพอหนึ่งข้อสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง พอหนึ่งคอสี่ครั้ง พอหนึ่งคอลงตรงที่เรารอห่อข้างล่าง นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ถักตามหนิงนะ อันนี้หนิงจะไม่ไม่ได้ตัดนะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ย่นเวลานะคะ ก็คือถักปกติเลย แล้วก็ ไม่ข้ามขั้นตอนนะคะ แต่ว่าจะขออนุญาตถักไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าลายมันซ้ำกันแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นแถวสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าหนิงไม่ได้ถักแบบดึงไหมแน่นๆนะคะ หนิงจะถักแบบสบายมือนะ มันจะได้ไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบคล่องนะคะ ถักไวด้วย ชุดสุดท้ายนะคะ เราจะจบงานนะคะด้วยการรอหอ ลงตรงที่เราคั่นลายไว้นะคะหลักที่สามอันนี้จึ๊บเข้ามา รอหออย่างนี้เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะดึงไหมมาแล้วก็ดึงไว้ยาวๆเพื่อที่จะตัดไหมนะคะ งานที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะหนิงใช้เวลาไปทั้งหมดนะคะยี่สิบนาทีนะคะสำหรับการถักชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสรุปจำนวนไหมที่ใช้แล้วก็สรุปต้นทุนกันนะคะ ตัวนี้นะคะอุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้ไหมไปทั้งหมดสิบสี่กรัมนะคะตัวนี้เรา เอ่อสามารถที่จะคิดคำนวณต้นทุนใช่ไหมคะเพราะว่าหนิงใช้อินโดซิลถัก ร้อยกรัมมันจะอยู่ที่หกสิบนะคะราคาปีนี้นะ แล้วก็จะตีค่าแรงค่าของนะคะเป็นชิ้นละสิบห้าบาทนะคะเพราะว่าค่าไหมเนี่ยมันจะมีต้นทุนแฝง พวกค่าขนส่งต่างๆนะคะ ก็อยู่ที่ชิ้นละสิบห้าบาททีนี้เราสามารถบวกกำไรนะคะสามสิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะทำเป็น doily ก็ได้นะคะอันนี้เป็น doily ได้แล้วก็เป็นที่รองแก้วได้นะคะเราจะใช้ไหมชนิดอื่นก็ได้เช่นกันนะแต่ว่าพวกไหมพรมอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ราคา drop ลงไปนะคะเราจะทำเป็นชุดนะคะสี่ชิ้นหกชิ้นสิบชิ้นอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ถักเป็นของขวัญของฝากได้แล้วก็ดูที่ packaging เป็นหลักนะคะพวกของที่เป็น packaging เนี่ยมันก็จะเพิ่มต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับงานของเราได้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ถ้าเพื่อนๆถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ เขียน ใต้คอมเมนต์เอ่อคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะหรือว่าถ่ายภาพเขียนเข้าไปถามที่ ningsiri Facebook Fanpage ได้ค่ะแล้วก็ของนะคะซื้อที่ ningsiri dot com slash shop ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อตอนนี้หนิงมี TikTok แล้วนะคะเพื่อนๆเข้าไปติดตามกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิดีโอนี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะส่วนงานชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวหนิงจะนำไปนะคะทำ แปลงร่างเขาไปเป็นของอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆก็ติดตามดูนะคะว่าเขาจะแปลงร่างไปเป็นอะไรนอกจากดอยลี่แล้วนะคะ